น้ำก็ท่วม ของก็แพง ลูกค้าก็ไม่มี เฮ้ย
ใช่ก็เพราะน้ำมันท่วมบ้านค่าน้ำท่วมข้าวของหายไปหมดเลยเหลือแต่บ้านหลังเดียว
อ้าว ข้าได้ข่าวนะ ทางการเขาอะแจกเบี้ย เอ็งไม่ได้หรอกหรือ
ข้าไม่เห็นจะรู้เรื่องเลยบ้านเองได้ด้วยหรือ
ไม่ บ้านข้าไม่ได้สักเบี้ยเลย
แล้วทางการมันเป็นยังไงกันบ้างเนี่ย
โอ๊ยอย่าพูดถึงเลย ทางการน่ะ พูดมาแล้ว อารมณ์เสีย
ใช่อารมณ์เสียอารมณ์เสีย ขายของดีกว่าขายของ
ขายของขายขอ
ผลไม้จ้าผลไม้
ง ผักจะผั ก ผักจ้า
ผลไม้จ้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยขอผักดีจังเลยเว้ยสวยว่ะเฮ้ย
ส้มส้มจ้าส้มสดสดมะพร้าวจ้ามะพร้าว
เออ เอ้ย
ผลไม้จ้าผลไม้
เฮ้ยแม่มึงเออดูผักสิเออเท่าไหร่น่ะ
สิบอาจ้า
โอ้โห
ช่วยซื้อหน่อยมะพร้าวสดสดมะพร้าวสดสด
ผักก็มาสดๆเลยนะจ๊ะเนี่ย
โอ้โห กำเท่าไหร่อ่ะ
สิบอัดจ้า
สิบอัด
โอ้ยสิบอัดสมัยก่อนนะสิบกำอัดสมัยเนี้ยอัดเดียวยังไม่ได้เลยนะคุณดูแพงจังอะ
ไม่ได้จริงๆน้ำมันท่วมเศรษฐกิจไม่ดีจ้ะ
นั่นน่ะสิตาทำไมเดี๋ยวนี้ข้าวของมันแพงจังเลย ไม่ซื้อหรอก
เออไม่ซื้อละไม่ซื้อ
ช่วยซื้อหน่อยสิจ๊ะ ช่วยซื้อหน่อย
ก็น้ำมันท่วมพวกข้าเนี่ยก็
เออ
ใช่ใช่
เลยต้องได้ขึ้นราคาของนะจ๊ะ
เดี๋ยวทางการก็จะมาเก็บภาษีไม่รู้จะขูดเลือดขูดเนื้อกันไปถึงไหนเนี่ย
โอ้ โอ้ย ที่เป็นอย่างเงี้ยเพราะไอ้พวกเจ้าขุนมูลนายทั้งหลายนั่นแหละมันไม่เคยสนใจเรามันไม่เคยเห็นใจชาวบ้านตาดำๆอย่างเราเอาแต่กดขี่โกงกินกันเองนั่นแหละ
ใช่ข้าก็ว่าอย่างนั้นแหละ ใช่ข้าก็ว่าเหมือนเจ้า
ใช่ใช่
เออ แต่ไม่ต้องห่วงข้าไม่ซื้อหรอก
เอามาช่วยข้าซื้อบ้าง
ไม่ซื้อก็ออกไปเกะกะร้านไป
ออกไปเลยออกไป
ไม่ซื้อออก
โอ้ยเดี๋ยวดิแม่มึง
ไม่ซื้อก็ออกไป
อะไรเนี่ยเฮ้ย อะไรเนี่ย
ไอ้พวกแม่ค้าเนี่ย
แย่จริง
แหม
เฮ้ยแม่มึงดูนี่สิ สมัยนี้เขาไม่เกวียนเล่มแรกด้วยเฮ้ยข้ากำลังอยากจะได้เกวียนใหม่อยู่พอดีเลย
พี่อาจจะไม่มีซื้อกินอยู่แล้วเจ้าเกวียนไม่เสียค่าหญ้าควายทำไมแค่นี้ยังเสียค่าโง่ไม่พออีกหรือ ดูสิไอ้พวกชาวบ้านมันเอาข้าวไปจำนำกันตังก็ไม่ได้กลับมาสักแดงเดียวเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยพวกเอ็งพูดอะไรกันอ่ะ พวกข้าได้ยินหมดแล้ว ยืนจับตัวไม่ลงโทษ เฮ้ย จับมัน
ณท้องพระโรงเมืองลานช้างเมืองของจักรพรรดิเหมราช
พอถึงเวลารอปสเข้ามาพบมิตรท่านที่นั่งโปรดฟังสักนิดเถิดญาติมิตรนายนารอปสจะดังก็เพราะท่านหลังความเมตตา ส่งเสียงเจือเจ้ารอปสเล่นแล้วเชิญมากราบคุณนายคุณนา เมื่อเวลาแอร์เย็น ฟังเถิดพี่น้องรอปสจะร้องกล่อมเล่นเงียบสงัดแอบพัดเย็นๆจะลองเล่นและให้ฟัง ท่านผู้ฟังที่นั่งนิ่งๆพี่น้องชายหญิงปู่ย่าตายายรอปสลองและช่วยแล อะไร อย่าแซวผักใส ให้ถึงกับแซ
ชะ
รอปสขอกราบ
เฮ
เออนักเออนัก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  อาจารย์ทุกท่านรอปสขอกราบ เออนักเออนัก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  ผู้ชมทุกท่านโปรดจงสงสารอย่าได้หันหน้าเฮ ลิเกเมืองไทยก็มากมายลิเกและหำร เที่ยวเล่นลองรำรอปสเล่นแล้วเสียงเจ้าทุกคนจะมีงานการกุศล พระคุณเจ้าข้า จะหาลิเกเอาเอาว่าเฮฮา ดูทีดูท่า เจริญรุ่งเรืองไกล ถวายบังคมเพคะ หม่อมฉันมาขอถวายตัวเป็นราชบรรณาการเพคะ
เจ้าชื่ออะไรหรือ
หม่อมฉันชื่อเดือนเพคะ
เจ้าช่างสวยเหลือเกิน ขึ้นมานั่งข้างๆพี่สิ ถ้าเจ้าจะมาอยู่กับเรา เราขอเราเจ้าสักอย่างหนึ่งได้ไหม
ได้เพคะ
เจ้าสัญญากับเรานะ เจ้าห้ามโกหกหลอกลวงเรา ไม่ว่าเรื่องใดๆทั้งสิ้น
ได้เพคะ เดือนขอสัญญาเพคะ
เจ้าจะรักพี่คนเดียวนะ
ได้เพคะ
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
เฮ้ยอะไรนักหนาวะ ขัดความสุขกูหมด
หม่อมฉันมีเรื่องจะมากราบทูล ไอ้ชาวบ้านคนนี้มันได้ดูหมิ่นและกล่าวหาพระองค์ทรงขูดเลือดขูดเนื้อประชาชนโดยการเรียกเก็บภาษีจนทำให้พวกมันเดือดร้อนและไม่มีอันจะกินร้อยเจ้าค่ะ
เฮ้ยมึงคิดไปเองหรือเปล่าวะ
ข้าไม่ได้คิดไปเองหรือการที่ท่านอยู่สูงเกินไปและใช้ชีวิตอย่างสุขสบายจนทำให้ท่านตาบอดจนมองไม่เห็นความทุกข์ยากของประชาชนท่านลืมไปแล้วหรือว่าการที่พวกข้าเลือกที่จะอยู่ภายใต้การปกครองของท่านก็เพราะพวกข้าหวังว่าท่านจะมอบความยุติธรรมและเสรีภาพให้กับพวกข้าบ้าง แต่ทุกวันนี้ที่ท่านทำกับพวกข้า มันไม่ต่างไปจากสัตว์เดรัจฉาน
ไอ้ไผ่ชั้นต่ำ มึงคิดว่ามึงเป็นใครถึงมาพูดกับกูอย่างนี้ มึงเป็นเพียงแค่เศษธุลีดิน บังอาจมาดูหมิ่นกูมึงยังมีชีวิตอยู่เลย
ช้าก่อนเพคะเสด็จพี่ หม่อมฉันขอให้เสด็จพี่ไว้ชีวิตชาวบ้านคนนี้ได้ไหมเพคะ
ทำไมละเดือนทางทางที่ไอ้ไพ่เนี่ยมันบังอาจมาดูหมิ่นพี่
หม่อมฉันคิดว่าเสด็จพี่ไม่ได้เป็นอย่างที่พวกชาวบ้านเขาพูดกัน ขอให้เสด็จพี่จงไว้ชีวิตชาวบ้านคนนี้ด้วยเถิดเพคะ เดือนขอร้องนะเพคะ
ได้จะเดือนถ้าเดือนขอพี่ก็จะให้แต่ไอ้ไพ่เนี่ย มันยอมมีความผิด ทหารเอามันไปเคลียร์ร้อยที่แล้วค่อยปล่อยมันไป
โอ้ยลดหน่อยไม่ได้เหรอ
เสด็จพี่เพคะ เดือนขอพระทัยเพคะเสด็จพี่ที่เสด็จพี่
ณห้องบรรทมขององค์จักรพรรดิเหมราช
เดือน ถ้าเป็นเดือนพี่ยอมได้ทุกอย่างอยู่แล้ว เดือนรักพี่คนเดียวนะ
เพคะ
เอย เอย ไอสุริยามาแบบกล้าหาญถึง ลานช้าง มาพบนางตัวดี คือเดือน สาว ที่ทรยศ ต่อแผ่นดินมีกลิ่นข้าว เจ้าแสงเดือนมีเพื่อนดาวเจ้าบดินทร์ มาเล่น รัก เล่นเกม เหมราช มาลืมชาติ ลงชู อยู่ ในถิ่น ไอสุริยาจะมารัก กลับแผ่นดิน ไม่กล้ามิลปลุกขึ้นมาพูดจา กัน เดือน เดือน เดือนตื่นทีเดือน
เฮ้ยมึงเป็นใครวะ
พี่สุริยา
บังอาจเข้ามาในนากูได้ยังไง
จักรพรรดิเหมราช ท่านเป็นถึงเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์ แต่สิ่งที่ท่านทำเนี่ย มันต่ำกว่ามนุษย์ แล้วท่านรู้ไหมผู้หญิงคนนี้เป็นเมียของข้าสุริยายังไง
เดือน เจ้าเป็นทิ้งอะไรไอ้นี่พูดหรือเปล่า
เพคะ หม่อมฉันเป็นเมียของพี่ขุนพลสุริยาเพคะ
เดือน เดือนก็รู้ พี่เกลียดการหลอกลวงแค่ไหน ไอ้สุริยา วันนี้ ไม่มึงก็กูต้องตายกันไปข้างนึง
กษัตริย์อย่างท่าน ปกครองคน กดขี่ข่มเหงฆ่าได้แม้กระทั่งลูกเล็กเด็กแดงไม่เว้นแต่ละวัน แผ่นดินน่ะคนมีหัวใจทุกคนมีเลือดเนื้อ แต่ท่านเป็นกษัตริย์ ท่านทำไมกลับทำเหมือนคนมันผักมันปลาแบบนี้ วันนี้ข้าจะชดใช้ในสิ่งที่ท่านทำ ชีวิตของท่านเอามาแลกกับคนที่ตายไปแล้ว
ไอ้ขุนพลสุริยา มึงหาญกล้ามาจากไหน จะมาแย่งเมียรักของกูไป วันนี้มึงต้องตายหมดท่า ไอ้สุริยา มึงอย่าทำเก่ง ถ้าคิดว่าเจ๋งมึงเข้ามา
เมื่อฟังคำพูดร้องจบ คนดูช่วยปรบมือเชียร์ พระเอกคนนี้ จะทำให้มันเสีย มาดูช่วยเชียร์หนักหนา จะเป็นยังไง ขอให้ช่วยกันดู เดี๋ยวจะได้รู้ เข้ามา
พี่ขุนพล ระวังตัวนะจ๊ะพี่ พี่ ระวังตัวนะจ๊ะ พี่ขุนพลสุริยา เสด็จพี่เพคะ เดือนขอให้เสด็จพี่ทั้งสอง จงปองดองกันเถอะนะเพคะ ขอให้แผ่นดินทั้งสอง จงปองดองกันด้วยเถอะนะเพคะ ระวังลิเก ภาคกลาง เราไม่เคยวางสืบสาน ให้เป็นตำนาน แนบสนิท รักกันเหมือนมิตร ยึดมั่น จะเหนือจะกลางอยู่ไม่ไกล อีสานใต้ ติดต่อ แผ่นดินแม่ แผ่นดินพ่อ ล้วนเป็นเนื้อก่อทั้งนั้น จะเกิดภาคนี้หรือภาคไหน ขอให้มีใจ รักกัน
เดือน จักรพรรดิเหมราช ท่านคงได้ยินหมดแล้ว สิ่งที่เมียของข้า ได้ขอไว้ก่อนตาย เขาขอให้ข้ากับท่าน เป็นพันธมิตรต่อกัน ท่านสัญญากับข้าได้ไหม ว่าท่านจะเลิกล้มความคิดชั่วร้าย ฆ่าคนอย่างกับผักกับปลา ท่านสัญญาได้ไหม และอีกอย่างหนึ่ง ท่านจะต้องเป็นกษัตริย์ที่ดี ปกครองแผ่นดินด้วยความดี ทำให้ประชาชนราษฎรมีความสุข ข้าขอสัญญา ข้าขุนพลสุริยา แห่งแผ่นดินล้านนาไทย จะขอสงบศึกกับท่านตลอดไป
ข้า กษัตริย์แห่งเมืองล้านช้าง ข้าก็จะขอสงบศึกกับท่านตลอดไป ที่ผ่านมา เราปกครองแผ่นดินของเรา โดยไม่นึกถึงหัวอกของประชาชน ประชาชนของเราตกทุกข์ได้ยาก ไม่มีความสุข ข้าวยากหมากแพง มีแต่โจรชุกชุมเต็มไปหมด
แต่ต่อจากนี้ ฟ้าดินเป็นพยาน เราขอสัญญาว่า เราจะปกครองแผ่นดินโดยธรรม ใช้หลักทศพิธราชธรรมในการปกครอง เพื่อประโยชน์สุขแก่บ้านเมืองและและราษฎรของเราสืบไป
หลังจากเสร็จสิ้นศึก เมืองทั้งสองได้ปรองดองกัน และปกครองบ้านเมืองด้วยความเป็นธรรม ประชาชนอยู่อย่างสงบสุข และเจริญรุ่งเรืองสืบต่อไป
เหมือนกษัตริย์ของไทยเราที่มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีการปกครองด้วยความเป็นธรรมมากว่า แปดสิบสี่ พรรษาแล้ว พ่อได้ให้คำสอนไว้ว่า พ่อไม่ได้สอนให้เรารักพ่อ แต่พ่อสอนให้เรารักกัน ต่อไปนี้ขอเชิญรับฟังบทเพลงในหลวงของแผ่นดิน จากนักศึกษาชั้นปีที่สอง สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ได้เลยนะคะ
ลืม ตั้งแต่เล็ก จนโตจำได้ทุกอย่าง ใต้ร่มพระบริบาลสุขสราญด้วยความร่ม
สลายทุกใบจะไม่ อาจ